สวัสดีนะครับ จากร้าน Marcos Shop นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ เป็นรุ่น Royal Enfield นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น จี ที นะครับ จะเป็น แฮนด์จับโช้คนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ไฟหน้ากันก่อนนะครับ มาดูกันชุดหน้านะครับ เป็น ไฟหน้าเป็นของเดิมนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นงานโรงงานเลยครับ แล้วก็ไม้นะครับ เป็นของเดิมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันต่อนะครับ เป็นขาจับไฟหน้านะครับ จากร้านของของเรานะครับ เป็นงานของ ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นทรงกระบอกนะครับ แล้วก็ขาจับไฟเลี้ยวนะครับ เป็นชุดกันเลยนะครับ ราคาไฟเลี้ยวก็ประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาดูกระจกปลายแฮนด์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของที่ร้านเหมือนกันนะครับ เป็นกระจกทรงไทอัมนะครับ สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ สามารถใส่ด้านล่างก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เรามาดู ด้านหน้ากันต่อนะครับ ยางจะเป็นของศูนย์นะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็นรุ่น อาร์ อี ตรงรุ่นเลยนะครับ ก็บางโคนเป็นของแต่งนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ จากร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู นะครับ งานสวยมากครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้ากันต่อนะครับ กระเป๋าข้างก็เป็นงาน W นะครับ เป็นงานของ เป็นงานสร้างนะครับตัวนี้ แล้วก็ โช้คเป็นของศูนย์เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมบอกนะครับ ปลายท่อเป็นของแต่งนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ท่อเดิมนะครับ เป็นท่อชุดของทรงดัชแลนด์นะครับ เดี๋ยวเสียงเดี๋ยวเรา จะจะเปิดดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ส่วนคอท่อนะครับ อันนี้เป็นของเดิมเลยนะครับ คอท่อนะครับ แล้วก็กันล้มนะครับ เป็นงาน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นงานของที่ร้านมาโกสนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นคู่นะครับ แล้วก็ขาจับด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูช่วงท้ายกันนะครับ เดี๋ยวหันกล้องนะครับ เป็นไฟท้ายของร้านเราเหมือนกันนะครับ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ จะมีไฟส่องทะเบียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อนะครับ เป็นท่อดัตแรงนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวขอสตาร์ทกันก่อนนะครับ เสียงท่อก็จะเพาะแบบนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอะไหล่แต่งแนวคลาสสิกวินเทจนะครับ ก็สามารถสั่งลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ